สวัสดีครับ ในวันนี้ผมก็จะมาสอนการนำไฟล์ภาพ .ซี อาร์ ทู หรือว่า RAW File เนี่ยมา process ในโปรแกรม Adobe Photoshop Lightroom แล้วก็ Export ไปเป็นไฟล์ JPEG นะครับ วิธีก็ง่ายมากๆเลยครับ ขั้นแรกก็มาที่การ Import Photo นะครับ จากนั้นก็เลือกโฟลเดอร์ที่เก็บไฟล์ภาพนะครับ ในที่นี้ผมเก็บไว้ที่หน้า Desktop นะครับผม แล้วก็มาเลือกโฟลเดอร์อีกครั้งนึงที่ฝั่งซ้ายมือนะครับ วันนี้ขออนุญาตใช้รูปของน้องหยกนะครับ มาเป็นแบบในการ process ภาพนะครับ เสร็จแล้วก็กด Import นะครับ อ่าก็จะได้รูปภาพมาหนึ่งรูป จากนั้นก็กดที่แท็บ Develop เพื่อทำการ process เบื้องต้นนะครับ วิธี process ก็ง่ายมากครับ ก็ อย่างแรกที่ผมจะทำก็คือการเพิ่ม Exposure หรือว่าการเพิ่มความสว่างความใสให้กับภาพ วิธีซูมก็ทำง่ายมาก กดคีย์ลัดก็คือ Control แล้วก็เครื่องหมายบวกนะครับ ครับก็ลองเพิ่ม Exposure ดูนะครับ ความสว่าง จากนั้นก็เพิ่ม Black นิดนึงให้สีผมมีความดำเพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับผม จากนั้นก็มาเพิ่มความอิ่มสีของสีปากนะครับ ก็คือการเพิ่มสีแดงให้กับสีปากนั่นเอง สีริมฝีปากนะครับ จากนั้นก็มาเพิ่มความเขียวให้กับ ฉากหลังที่เป็นต้นไม้ที่ เมื่อได้สีเขียวของต้นไม้แล้วครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือ การ Export ก็กด Control ลบเพื่อย่อรูปลงไปนะครับผม วิธี Export ก็คือคลิกขวาที่รูปได้เลยหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กดที่เมนู Export นะครับ ตัวนี้ก็ได้กำหนด Property ไว้คร่าวๆแล้วนะครับผม ตรง Format ของรูปภาพที่ Export มาเนี่ย เราเลือกเป็น JPG หรือว่า JPEG นะครับผมก็คือตัวแรก มีทั้ง พี เอส ดี ไฟล์ ทิป ตัวนี้ขอเลือกเป็น JPEG แล้วกัน อ่าแล้วก็ตรง Color Space เนี่ยมีให้เลือกเยอะเหมือนกันเป็น Adobe อาร์ จี บี แต่ตรงนี้ผมขอเลือก เอส อาร์ จี บี แล้วกัน แล้วก็ Limit File เนี่ยขอเลือกเป็นที่ เจ็ดร้อย เค นะครับ เพราะว่า ในพันทิปเราเนี่ยกำหนดให้อัปโหลดไฟล์ได้สูงสุดแค่ เจ็ดร้อย เค ตัวนี้ก็เป็นการกำหนดความกว้างความสูงของรูปภาพหน่วยเป็นพิกเซลนะครับ แล้วก็กำหนด resolution ตัวนี้ผมขอกำหนดที่ สามร้อย ละกันนะครับผม ตัวนี้ก็เป็น watermark เดี๋ยวจะสอนในบทต่อไป จากนั้นก็กด export ก็จะให้ browse หาโฟลเดอร์ที่จะเก็บไฟล์ที่ export นะครับ เสร็จแล้วก็กดโอเคครับ ตรงนี้ก็ขอให้รอนิดนึงครับ ถ้าเครื่องใครช้าก็ยิ่งจะนานมากๆเลยนะครับผม แต่เครื่องผมก็ประมาณ ห้าถึงสิบ วิได้ต่อการ Export ไฟล์หนึ่งรูปนะครับ เมื่อเสร็จครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะเด้งหน้าต่างที่เราเลือก Export ไว้ขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นไฟล์ต้นฉบับเป็น RAW file นะครับ หรือว่าไฟล์ .ซี อาร์ ทู อันนี้เป็นไฟล์ JPEG ที่เรา Export มาเรียบร้อยแล้วก็ลองเปิดดูผลงานนะครับผม อ่าก็ถือว่าเป็นการเสร็จแล้วครับสำหรับการนำภาพมา process ในโปรแกรม Adobe Lightroom นะครับ ก็ทำง่ายมากเลยครับ ยังไงก็ลองทำดูแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ